ประกาศประกาศ ตอนนี้มีหน่วยลูกเสือตั้งด่านอยู่นะครับ มีหน่วยลูกเสือตั้งด่านอยู่ นะครับ มีหน่วยลูกเสือตั้งด่านอยู่นะครับนี่ อยู่ศาลหลักเมืองนะครับ หน่วยลูกเสือตั้งด่านอยู่ศาลหลักเมืองนะครับ หน่วยลูกเสือ โปรดเตรียมความพร้อมด้วยนะครับ เตรียมความพร้อมก่อนถึงศาลหลักเมืองด้วยนะครับ ใครไม่มีหมวกโปรดใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับผม นะครับ ตอนนี้ มีผู้ต้องสงสัย เข้าไปหลายรายแล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับผม โปรดดูแลทรัพย์สิน ของตัวเองด้วยนะครับผม ตอนนี้มีผู้กระทำความผิดหลายคนแล้วนะครับผม นี่ครับโดนจับหลายคนแล้วนะครับ ตอนนี้โปรดเตรียมความพร้อมก่อนถึง ศาลหลักเมืองด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับ ศาลหลักเมืองนะครับผมย้ำศาลหลักเมืองที่เดิมเจ้าเดิมนะครับ